สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ 23 นะครับ สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้นัดมารีวิวนะครับรถ 2 คันนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ Direct นะครับ 4 สูบด้วยกันทั้งคู่นะครับ ตัวหนึ่งจะเป็น L4708 SP นะครับ ตัวที่กำลังรีวิวอยู่นี้ แล้วก็จะมี 4508 DI นะครับ เริ่มต้นจากตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ใบมีดเขียนหน้าขึ้นลงเร็วนะครับ หางนะครับขึ้นลงปกตินะครับ ได้เป็นหาง 6 นะครับ หาง 6 ตาช้างนะครับ รหัสผานเป็น 246F นะครับ รถ 4708 SP คันนี้นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 57 นะครับ ระบบของเขานะครับ เป็น four wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 440,000 บาทนะครับ ราคานี้นัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามหรือสั่งจองออนไลน์ได้นะครับ ที่ 091 ครับ 861 1191 นะครับ 091 861 1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์นะครับที่สามารถติดต่อกันได้นะครับก็ 063 313 0447 ครับ 063 313 0447 นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตัวนี้เป็น 47 Special นะครับ เป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับ เป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ 440,000 บาทนะครับ เป็นซีรีส์สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็น L5018 นะครับ ระบบเกียร์เขานะครับ เป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบ Direct Injection ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ตัวนี้เครื่องแน่นๆนะครับ เกียร์เงียบๆนะครับ เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ใช้งานดีมากครับ แถมท่อซิ่งให้1ใบนะครับคันนี้นะ สภาพนี้พร้อมขายพร้อมส่งนะครับ ทีนี้ก็จะไปชนตอครับ ชนตอเพื่อดูระบบคลัตช์ระบบเกียร์นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มา รีวิวรถเท่าไหร่นะครับ พอดีติดจังหวะส่งรถเยอะนะครับ ลูกค้าสั่งจองเข้ามาหลายท่านนะครับ ก็ รีบเร่งงานส่งให้นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ดู four wheel นะครับ four wheel ทำงานปกติ2ครับ3ครับ4ครับ ขุดหลุมฝังตัวเองได้เลยครับ ตัวนี้ยางใหม่ๆ4เส้นนะครับ เป็นยางตะกุยนะครับ ยางหลังนะครับ เป็นยางขอบ 13.6-26 นะครับ ยางหน้าเป็นยางขีด 88 นะครับ ตัวนี้ยางหน้ายาง8-18 นะครับ ของเพา four wheel ครับ เฟืองท้ายเงียบๆนะครับ ตัวนี้ผานตรงรุ่นนะครับ 246F Heavy Plus นะครับ มาดูระบบรอบคันนะครับ ตัวนี้ ทางทีมงานเราได้เก็บงานตัวไหนไปแล้วบ้าง หมุนพวงมาลัยดูหน่อยช่างน้อย นะครับ พวงมาลัยนะครับ หมุนขึ้น นะครับ พวงมาลัยเบานะครับ เพลาท้าย PTO ครับ หมุนปั่นใช้งานได้ปกตินะครับ แขนท้ายนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ หูลากนะครับ หูช้างสวยนะครับ สลักนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ ผานได้เป็นผาน6ใบนะครับ ใบเต็มๆนะครับ24ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีหักนะครับ ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟสปอตไลท์นะครับ ใส่ให้ครบแผ่นหลังคาใหม่นะครับ ตัวนี้บูชสลักคันหน้านะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ แป๊บไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่นะครับ ท่อนคลัตช์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เรียบร้อยนะครับ สลักเกียร์หน้านะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปิดน้ำหม้อน้ำดูครับเช็คลูกปืนล้อ นะครับ ลูกปืนล้อหน้าแน่นนะครับ เช็คพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ เสียงเครื่องกิ๊กๆครับไม่มีเคกนะครับเสียงเครื่องนะครับเดินเบาปกตินะครับมาตรฐานเลยนะครับ ไม่ดันนะครับ ทีนี้มาดูในด้านของเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับ ครับไม่มีไอออกระบายนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมๆนะครับ4708นะครับ SP ตัวนี้เป็นตัว special นะครับโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับเข้าเกียร์ข้างพวงมาลัยนะครับตัวนี้ราคา 440,000 บาทครับ 440,000 บาทนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 091 861 1191 นะครับเช็คสภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะครับไปตัวที่2ครับราคาเบาๆนะครับตัวนี้ 250,000 บาทนะครับเป็นคูโบต้า L4508 DI นะครับตัวนี้จะเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่เพิ่มอีก1คู่นะครับแถมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่อีก1คู่ เครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องยนต์4สูบครับ Direct นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ DI แล้วนะครับก็เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ47เลยนะครับ พวงมาลัยเบานะครับตัวนี้เป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับหางจะได้เป็นหาง6นะครับ หาง6ใบนะครับปั๊มดีนะครับขึ้นลงนะครับ ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้นะครับเก็บสีใหม่รอบคันนะครับรถปี53เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ45DI คันนี้ครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งจองออนไลน์ได้นะครับเล่มทะเบียนครบนะครับพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับรถปี53นะครับ ตัวนี้นะครับหลักๆก็เป็นคอดำนะครับเป็นคอดำนะครับตัวสุดท้ายของยันของคูโบต้า L4508 นะครับ เป็นตัวที่2นะครับตัวสุดท้ายจะเป็นตัว special นะครับตัวนี้เป็นตัว DI ธรรมดานะครับ เงียบๆเลยครับเฟืองท้ายนะครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์4สูบ 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ปั๊มดีๆนะครับปั๊มดีมากๆนะครับตัวนี้นะ 250,000 บาทนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่อีก1คู่นะครับ4508 DI นะครับ พอดีผมไม่ได้เช็ดหน้าเลนส์กล้องมันก็จะมัวๆนิดนึงนะครับ1นะครับ ลองเกียร์นะครับ3 4ครับ ตอนนี้ก็ใช้เกียร์ low นะครับเกียร์ low นะครับในการถอยนะครับท่านใดสนใจนะครับ4508 DI คันนี้นะครับปรับสภาพพร้อมใช้สวยๆนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับของเหลวเปลี่ยนรอบคันนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่เก็บสีใหม่ตีบูชสลักคันหน้าใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับเช็คพร้อมใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าใบดันดินยังเต็มนะครับ มาดูชุดท้ายนะครับเพลาปั่นท้าย PTO ปั่นเลยนะครับ ท้ายก็เดิมๆนะครับตัวนี้ท้ายเดิมๆแขนกลางใหม่นะครับ ใช้งานอยู่ที่ 2,789 ชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกชั่วโมงการทำงาน L4708 SP นะครับเดี๋ยวพาไปชม L4708 SP แป๊บหนึ่ง นะครับลืมดูชั่วโมงการทำงานนะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,885 ชั่วโมงนะครับ 4708 SP ดูเครื่องยนต์ 45 นะครับ ลูกปืนล้อก่อนครับอันดับแรก แน่นๆนะครับ โซนภาคใต้นะครับเอาไปไว้ลากไม้สบายๆนะครับตัดหญ้านะครับทางใต้ชอบนะครับตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งจองออนไลน์ได้นะครับ ไม่ดันนะครับเครื่องไม่ไอนะครับดูเครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับคันนี้นะครับ L4508 นะครับจบการรีวิวไปทั้ง2คันนะครับท่านใดสนใจนะครับก็เป็นรถ4สูบด้วยกันทั้งคู่นะครับขนาดยางเท่ากันนะครับขนาดยางนะครับบอดี้รถต่างๆเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าเก่าปีกว่าแค่นั้นเองนะครับท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับตัวนี้ DI 250,000 บาทเปลี่ยนยางหน้าเพิ่มให้ใหม่อีก1คู่นะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 313 0447 นะครับขอบพระคุณนะครับในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงนะครับจอดโชว์หน้าร้านแล้วขอบคุณครับ